สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับก็วันนี้นะครับเป็นงานไฟฟ้านะครับ ก็ เป็นงานระบบเนาะงาน ช่างไฟนะครับ ก็มีหลายเหตุผลที่พี่ เอฟ ซี ทุกคนนั้นก็อยากจะรู้นะครับมีทั้งเหมาทั้งค่าแรงเหมาค่าของนะครับ มันแตกต่างกันแบบไหนนะครับ สำหรับสายนะครับผมใช้สายเป็นสายของ ยาซากินะครับอันนี้เป็นสายยี่ห้อที่ได้รับการันตีจากช่าง ของไทยเนาะหรือว่าต่างประเทศก็คือเป็นสายยี่ห้อเกรด เอ นะครับที่เลือกใช้เพราะส่วนมากแล้ว สายนี้นะครับจะต้องสั่งนะครับแล้วก็เป็นสายที่มีขนาดที่แพง น้ำหนักเต็มนะครับสายแข็งนะครับแข็งขนาดไหนอันนี้เป็นสายสี่เนาะ อันนี้สาย สองจุดห้า นะครับเป็นของยาซากิทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะ เห็นเนาะเป็นของยาซากินะครับลองไปถาม อลอง search ดูเนาะตาม Google นะครับว่าสายตัวไหนที่ เป็นราคาที่แพงแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีนะครับอันนี้เป็นงานของไฟฟ้าเนาะ อันนี้เป็นสาย สองจุดห้า สายสี่ผมใช้ บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน ชื่อบ้านทิติยาผมใช้ ของ สายของยาซากินะครับส่วนตู้คอน sumer นะครับตู้คอน sumer เป็นของ Cylinder เนาะอันนี้ผมไม่ได้เอามานะครับอันนี้เป็นกล่องพักสายนะครับอ่า นี้นะครับ นี่เป็นคลิปก้ามปู นะครับอุปกรณ์สายไฟนะมีหลายอย่างนะครับ เยอะแยะแยกย่อยมากนะครับถ้าเจ้าของบ้านซื้อเองซื้อให้ซื้อให้ถูกนะนี่นะครับ อันนี้ท่อสามสี่ท่อสามแปดนะครับ อ่าอันนี้เป็นบล็อกกล่อง ต่อไฟนะครับอ่าอันนี้เป็นของ Logitech นะครับอ่าใช้ของตัวนี้นะฮะ อ่า บล็อกขาวหรือบล็อกเหลืองนะครับนี่ผมใช้เป็นบล็อกขาวนะครับ นี่นะครับใช้ตามนี้เลยสกรู มีให้นะครับ นี่เป็นบล็อกเหลืองนะครับบล็อกสี่คูณสองบล็อกสี่คูณสี่ นี่เทปพันสายไฟนะครับให้ดู อันนี้นะครับ ทุกคนจะเคยเห็นไหมครับนี่คือเรียกว่าไวนัสนะครับไวนัสใช้ทำอะไร ไว้ต่อสายอย่างนี้นะครับสมมุติเนาะ อ่า ช่างไฟหลายๆคนไม่ใช้งานหลายๆบ้านไม่ได้ใช้นะครับแต่สำหรับผมผมใช้นะครับอ่า ทำยังไงนะครับอันนี้นะนี่เป็นไวนัสนะครับก่อนที่เราจะใช้ไวนัสนะครับนี่เป็นสายไฟเนาะเราหมุนตีเกลียว หมุนตีเกลียวเสร็จนะครับ หมุนไวนัส หมุนไวนัสเสร็จแล้วก็เทปพันสายอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คืองานนะครับหรือถ้าไม่เทปพันสายก็คือใช้แค่ตัวนี้หมุนอย่างนี้นะครับก็จบแล้วนะครับคือแต่ต้องตีเกลียวก่อนนะตีเกลียว แล้วก็หมุน อย่างนี้นะครับแน่นนะครับอันนี้คืองานมาตรฐานนะครับคือทำกันแบบนี้ นะ อ่าอันนี้คือไวรัสไวรัสมีสีแดงสีเหลืองสีส้มนะครับ อ่า สีแดงสีเหลืองสีส้มลองเลือกหาใช้ดูนะครับ เทปพันสายเป็นของ สาม เอ็ม นะครับ งานระบบเป็นงานสำคัญนะครับที่ใครๆบอกว่ามันมีทั้งถูกทั้งแพงนะครับราคาช่างไฟนะผมบอกไว้ก่อนเลยทั้งถูกทั้งแพง ไปแข่งราคากันแต่ไม่แข่งฝีมือกัน นะครับอันนี้พูดตามตรงเลย นะ อ่าเป็นอุปกรณ์สว่านช่างไฟต่างๆเนาะ อ่าสายนะครับย้ำนะครับผม ก็คือที่จะเลือกใช้ก็คือเป็นของบางกอกกับยาซากิเท่านั้นนะครับ สาย หนึ่งจุดห้า สายกาวนะครับ อันนี้เป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู บ้านพิทยาเป็นการวางท่อร้อยสายคือฝังท่อร้อยสาย นะครับอ่าอันนี้ ช่างได้เข้ามากรีดเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็คือเดินไฟนะครับเดินวางระบบไฟนะครับพอวางระบบไฟเสร็จรอช่างฝ้ามาตีฝ้า ขัดฉาบอะไรเรียบร้อยช่างสีเข้ามาทาสีนะครับ จากนั้นก็ช่างไฟจะเข้ามาเก็บงาน เก็บงานก็คือติดตั้งอ่าพวกโคมไฟห้องโถงห้องนอน ดาวไลท์ ไฟกิ่งหน้าบ้านนะครับต่างๆเสียงจะดังหน่อยครับว่าผมอยู่หน้างาน นะครับผม อ่าเลย นี่ช่างกำลังทำงานอยู่นะครับผมก็มารีวิวหน้างานจริงเนาะ นะครับอันนี้นี่คืองานระบบไฟนะครับย้ำว่าเป็นอุปกรณ์ที่อันนี้คือเป็นการเหมาทั้งของทั้งแรงนะครับอ่า คือทั้งของทั้งแรงนะครับ ช่างผมกำลังทำงานอยู่ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าถ้าผมเหมาทั้งของทั้งแรงนะครับว่าจะได้ของคุณภาพแบบไหนนี่นะครับ ผมให้มาเดี๋ยวผมมารีวิวพวกอ่า พวกปลั๊กไฟพวกโคมไฟนะครับใช้ของไม่ขี้เหร่นะครับนี่คือเป็นการเหมาทั้งของทั้งแรงเนาะ หรือใครอยากจะซื้อของเองก็ได้นะครับไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าบางครั้งก็อยากจะบ้านเราเนาะอยากจะซื้อเองทำอะไรเองต่างๆนะครับ อันนี้คืองานเตรียมช่างไฟเข้าครั้งที่สองนะครับครั้งแรกคือเป็นงาน วางท่อตีผนังวางท่อนี่คือมาเดินสายไฟ ก็ครั้งที่สามเดี๋ยวผมพามาดูเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฝากพี่ เอฟ ซี ที่ติดตามผมเนาะก็ติดตามผลงานได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าอยากรู้อะไร อะไรเป็นแบบไหนครับก็ลองโทรเข้ามาพูดคุยทักทายกันเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม